ครับวันนี้สารจากสวนขอเสนอ ภาษาสื่อความคิด ในเรื่องสังสารวัฏ คำว่าสังสารวัฏนี่ เรา ทราบว่าคือการเวียนว่ายตายเกิด คือ เกิดภพนั้นแล้วก็เกิดภพนี้เกิดเป็นนั้นแล้วก็เกิดเป็นนี้วนเวียนอยู่อย่างนั้นนะครับคุณผู้ชม คำว่าสังสารวัฏตีความหมายได้สองรูปแบบ รูปแบบหนึ่งก็เป็นภาษา ในรูปธรรม เป็นการเกิดทาง ร่างกายคือเกิดจากท้องแม่นะอาจจะเกิดจากท้องแม่ภพนี้เป็นมนุษย์ภพต่อไปเป็นเทวดาแล้วก็วนกลับมาเป็นมนุษย์แล้วก็ไปเป็นเทวดา หรือไปเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นสัตว์นรกนี่เป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่งนะเขาเรียกกันว่าเป็นความเชื่อแบบโลกียะ เป็นความเชื่อแบบมีอัตตามีตัวมีตนที่เวียนว่ายอยู่อย่างนั้นนะครับนะไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติ แล้วก็เปลี่ยนภพชาติไปเรื่อยๆตาม ตามบาปกรรมที่ตัวเองกระทำมาอันนี้เป็นความเชื่อในรูปแบบที่เป็นอัตตาขอเรียนว่านี่เป็นความเชื่อแบบเป็นอัตตาและเป็นความเชื่อที่มีอยู่ก่อนพุทธศาสนาด้วยนะครับไม่ใช่เป็นคำสอนของพุทธศาสนาโดยตรงนะครับท่านผู้ชมครับแต่เป็นความเชื่อตามรูปแบบเดิมที่เป็นที่เรียกกันว่าแนวลัทธิพราหมณ์หรือว่าเป็นปัจจุบันนี้กลายมาเป็นเป็นฮินดูนี่นะครับเป็นความเชื่อที่เป็นอัตตาที่เกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นนะครับนี่คำว่าเวียนว่ายตายเกิดในรูปแบบเดิมความหมายเดิมเป็นเป็นความหมายแบบนั้นนะครับ เป็นการเกิดทางร่างกายแต่ถ้าว่าเรามามองในแง่ของ วิทยาศาสตร์หรือว่าเป็นวิทยาศาสตร์ทางด้านนามธรรมก็คือทางด้านจิตใจนั่นหมายถึงการเวียนว่ายตายเกิดใน ทางด้านจิต นะที่มันเกิดเดี๋ยวมันคิด เดี๋ยวเดี๋ยวคิดอย่างโน้นเดี๋ยวคิดอย่างนี้ก็คือการเกิดนั่นเองคิดขณะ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 จิตคิดเรื่องหนึ่งหนึ่งก็คือเกิดเป็นภพชาติหนึ่งหนึ่งนะครับเช่นว่าเรา ขณะนี้บางทีเราจิตใจเรา ขาดเหตุผลนะเรียกว่าเป็นผู้ที่ มีความไร้วิจารณญาณนะครับ มีคนพูดแนะนำยังไงก็เชื่ออย่างนั้นโดยไม่ได้ตีตรองด้วยสติปัญญา คือเชื่อง่ายๆไปกับเขาได้ง่ายๆอย่างนี้ก็อย่างนี้เรียกว่าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานคือคือด้อยสติปัญญานะครับเชื่อง่ายนี่เกิดขณะนั้นถือว่าจิตนั้นเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ถ้าหากว่า ขณะใดจิต ร้อนรนจิตเร่าร้อนเหมือนกับถูกไฟเผาไหม้แสดงว่าตอนนั้นเกิดเป็นสัตว์นรกนะครับแต่ถ้าว่าถ้าว่าขณะว่าขณะใดจิตเรามีความฉลาด มีความละอายต่อบาปไม่กล้ากระทำความชั่ว แสดงว่าจิตตอนนั้นเกิดไปเป็นเทวดานะครับมีหิริโอตตัปปะนะครับถ้าว่าจิตใดขณะใดจิตเราเกิดความเมตตาเกิดมีความกรุณามีอุเบกขา มีความรักต่อผู้อื่น ตอนนั้นจิตเราเกิดเป็นพระพรหมแล้วนะครับนี่เห็นไหมมีลักษณะของอย่างนี้เรียกว่าเป็น เป็นการเวียนว่ายในลักษณะของวิทยาศาสตร์ทางด้านนามธรรมเป็นการเกิดทางกระแสจิตอย่างอย่างแน่นอนนะครับเป็นเป็นเป็นอากาลิโกและสามารถที่จะ ดูได้ในปัจจุบันทันทันทีของเราโดยไม่ต้องรอต่อตายแล้วนะครับนี่คำว่าสังสารวัฏนะครับมีความหมายในลักษณะที่เป็นสองรูปแบบอย่างนี้ก็นำมาเสนอกันผู้ฟังให้ให้รับทราบนะครับนี่ท่านดูเห็นไหมเนี่ยอันนี้ตัว แมงเม่านี่นะครับนะภาษาคำบาลีเรียกว่า แมลงค่อมทอง <laughs> แมลง อินทโคปกาฮะอินทโคปกานะครับคือคือแมงแมงเม่าหรือบ้านเราเรียกแมงเม่าเนี่ยครับนะนะ เห็นไหมมันมันมา รวมกันอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยนะหลังจากที่ ช่วงคืนมีไฟสว่างมันก็มาอย่างนี้มันมันมันมาแสดงธรรมะนะนะมาแสดงธรรมะนะเอาไหมท่านผู้ชมได้ดูมันแสดงธรรมะแสดงเห็นถึงสังสารวัฏนะคือเวียนว่ายตายเกิดภายในจิตใจเราเนี่ยเดี๋ยวเป็นคนดีเดี๋ยวเป็นคนชั่วเดี๋ยวก็เกลียดเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็ชังอย่างเงี้ยจิตใจของสามัญชนปุถุชนเป็นอย่างนี้นะครับนี่ในวันนี้เอาแมงเม่า มาแสดงธรรมะให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยครับนะในเรื่องของสังสารวัฏนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะเนี่ย <laughs> มันแสดงสังสารวัฏแสดงธรรมะให้เราได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมดูแล้วนั่นนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยนะเนี่ยดูให้ดีๆนะ ทุกอย่างมันแสดงสัจธรรมอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับเกิดแก่เจ็บตาย เวียนว่ายตายเกิดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านจิตใจเนี่ยมันเวียนกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะ เดี๋ยวเป็นอย่างโน้นเดี๋ยวเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเป็นคนเดี๋ยวเป็นสัตว์เดรัจฉานเดี๋ยวเป็นสัตว์นรกเดี๋ยวเป็นเทวดา อย่างนี้แหละเนี่ยจิตใจของสามัญชนเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมครับเนี่ยเอาดูดูให้ดีนะอันนี้เอามาเป็นตัวอย่างชมให้ดูชี้เห็นถึงว่าธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมมันสอนสัจธรรมอยู่แล้วโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นเรา ดูสิ่งเหล่านี้มันก็สอนจิตสอนใจเราอยู่อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเพื่อจะได้คลายจากความยึดมั่นถือมั่นให้มันลดลงไปบ้างเทียนิดเทียหน่อยอย่างดีครับครับนี่ก็ยึดสะกิดใจสารจากสวนเรื่องภาษาสื่อความคิดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้ก็ คงจะเพียงเป็นเท่านี้ครับเดี๋ยวจะเอาหาสาระน่าน่ารู้อย่างอื่นๆมานำเสนอผู้ชมอีกต่อไปในโอกาสนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ